ตรงนี้เลยห้องครัวไทยเคาน์เตอร์ตรงนี้นะครับเป็นเคาน์เตอร์ครัวปูนนะซึ่งจะมีความยาวทั้งหมดเนี่ยประมาณสามเมตรหกสิบโดยส่วนมากแล้วนะครับท่านเจ้าของบ้านเนี่ยก็จะแบ่งฟังก์ชันการใช้สอยแบบอ่าเขาเรียกว่าอะไรตามความเหมาะสมตามที่ตัวเองต้องการนะครับเดินเข้ามาด้านในนะครับตรงนี้เป็นห้องน้ำนะครับต้องบอกเลยว่าห้องน้ำห้องนี้ฟังก์ชันครบนะฮะเราต้องบอกเลยว่าห้องน้ำบางคนยังไม่ใหญ่เท่านี้เลยอันนี้คือน่าจะเป็นห้องน้ำของ maid หรือของแม่บ้านนะลองมาดูอีกมุมหนึ่งผู้ชมต้องบอกเลยว่ากระเบื้องเนี่ยเราปูกระเบื้องผนังนะครับก็จริงๆแล้วถามว่าปูชนฝ้าอะไรไหมได้แต่บางทีเนี่ยปูชนฝ้าไปแล้วเนี่ยด้วยน้ำหนักของกระเบื้องหรืออะไรก็แล้วแต่เนี่ยนะฮะก็ขึ้นอยู่กับคุณลูกค้าละกันนะครับแต่โครงสร้างเราลงเสาเข็มด้วยไมโครไพล์คุณจะปูชนฝ้าปูอะไรได้หมดเลยเดินออกมาด้านนอกคุณผู้ชมเปิดประตูเข้าไปตรงนี้เป็นห้องนอนของแม่บ้านคุณผู้ชม เป็นห้องนอนที่มีขนาดค่อนข้างแคบนิดนึงแคบจากอะไรนะฮะเดี๋ยวจะอธิบายให้ฟัง สวัสดีครับผมโบ๊ทสาโรจน์สอแสงทองการช่างครับวันนี้อยู่ที่หมู่บ้านเดอะซิตี้สุขุมวิทอ่อนนุชสองหลังนี้อีกแล้ว สำหรับคุณลูกค้าที่ใช้บริการกับบริษัทสอแสงทองการช่างเรามีรับประกันหลังการขายให้หนึ่งปีเต็มท่านสามารถ add ไลน์ติดต่อเข้ามาเราจะมีแอดมินคอยดูแลให้ครับและสำหรับลูกค้าท่านใดอยากแนะนำติชมสามารถติดต่อโดยตรงถึงผู้บริหารโดยการกดปุ่มด้านล่างตรงนี้ได้เลยครับเรามีพนักงานมากกว่าหนึ่งร้อยคนที่คอยดูแลลูกค้าทุกท่านครับและตรงนี้คือศูนย์อบรมพนักงานเราจะมีวิทยากรมาคอยให้การอบรมอย่างสม่ำเสมอเพื่อให้บริการของเราออกมาดีที่สุดครับเรามีตัวอย่างการต่อเติมบ้านเป็นวิดีโอมากกว่า หนึ่งพัน วิดีโอคุณลูกค้าสามารถเข้าไปดูตัวอย่างในการต่อเติมบ้านแบบที่ท่านสนใจได้เลยตอนนี้ครับหมู่บ้านนี้นะครับต้องบอกให้เลยว่าเราเนี่ยเคยมาต่อเติมไปแล้วหลายหลังนะครับแล้วก็หลังนี้เป็นอีกหลังหนึ่งที่เราอยากให้คุณผู้ชมได้มาดูกันเพราะว่าเราต่อเติมห้องครัวไทยหลังบ้านแล้วก็มีห้องน้ำหลังบ้านแล้วก็มีห้องแม่บ้านหลังบ้านก็คือเอาง่ายๆเลยว่าโซนหลังบ้านเนี่ยเป็นโซนของแม่บ้านทั้งหมดเลยเป็นโซนของเมดทั้งหมดเลยคอยดูแลคอย support เรานะครับอ่ะไปดูด้านในกันดีกว่าเพราะว่าด้านนอกร้อนจริงๆคุณผู้ชมตัวผมเริ่มเปียกแล้วนะครับวันที่มาถ่ายคุณผู้ชมได้ดูกันเนี่ยนะครับต้องบอกให้เลยว่าเราเนี่ยก็ทุ่มเทนะเพราะว่าอยากให้คุณผู้ชมได้เห็นภาพจริงๆนะครับก็ต้องบอกว่ามาลุยที่หน้างานเลยขับรถจากศาลายามาที่นี่แหละอ่อนนุชเลยนะครับหน้างานนี้ต้องบอกให้เลยว่าเป็นบ้านสมัยใหม่เป็นบ้านทรงกล่องของเดอะซิตี้แล้วบ้านเป็นทรงกล่องเนี่ยปัญหาของทรงกล่องก็ต้องบอกว่ามีหลายอย่างนะอย่างแรกที่เราเจอกันบ่อยๆก็คือเวลาเขาสร้างทรงกล่องเนี่ยเขาจะสร้างเสมอด้านหน้าคือเลียดไปหมดเลยจะไม่มีส่วนเว้าส่วนอะไรดังนั้นเนี่ยเวลาเราต่อเติมด้านหน้าเนี่ยอาจจะต้องออกแบบโครงหลังคาเนี่ยให้ match กับหน้าบ้านอย่างโครงหลังคาเนี่ยคุณผู้ชมเป็นโครงหลังคาที่ค่อนข้าง match กับหน้าบ้านเป็นโครงหลังคาสไตล์โมเดิร์นแล้วก็ยึดออกมาแล้วก็แขวนลอยเลยไม่ต้องมีเสานะครับเพราะว่าระยะตั้งแต่ตัวบ้านจนถึงรั้วในปัจจุบันเนี่ยนะฮะบ้านที่แบบแพงๆเนี่ยเขาจะมีพื้นที่หน้าบ้านเนี่ยค่อนข้างจะสั้นนิดนึงเพราะว่าที่ดินมันแพงเนาะดังนั้นหลังคาประเภทนี้เราสามารถใช้แขนค้ำหรือใช้โครงเหล็กแบบนี้ได้ นะครับ เดินเข้ามานี่คุณผู้ชมต้องบอกให้เลยว่าในการต่อเติมเนี่ยเราจะต้องใช้พื้นที่ช่องใดช่องหนึ่งในการขนย้ายวัสดุก่อสร้างหรือเป็นการเตรียมงานนะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นพื้นที่ที่เราสามารถวางของได้อะไรได้นะครับ แต่ของที่จะต้องวางที่อยู่ในร่มไม่ว่าจะเป็นปูนนะครับ สายไฟอะไรต่างๆเนี่ยจะขออนุญาตวางไว้ที่ด้านในที่โรงจอดรถตรงนี้เลยนะฮะแต่ถ้าเป็นอุปกรณ์ต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นเหล็กหรืออะไรพวกนี้นะครับ เราจะวางไว้ในส่วนที่ต้องบอกก่อนอันดับแรกอะถ้าคุณลูกค้าให้วางในโรงรถเราจะวาง แต่ถ้าบอกว่าวางในโรงรถแล้วพื้นที่ไม่พอนู่นนี่นั่นอะเราก็ต้องคุยกันเป็นเคส by เคสเพราะว่าบางทีเนี่ยการก่อสร้างของเราเนี่ยมันต้องใช้พื้นที่พอสมควรในการวางของไว้ที่หน้างานนะครับ ซึ่งตรงนี้เนี่ยเราขออนุญาตคุณลูกค้าแล้ว เดิมทีต้องบอกเลยว่าปูหญ้าสวยงาม แต่พอเราทำเสร็จเนี่ยมันอาจจะออกเป็นอย่างนี้นะ แต่ตอนจบเราจะเคลียร์ทำความสะอาดให้หมดเลย ไม่ว่าจะเป็นเศษหินเศษปูนอะไรต่างๆ และจากนั้นเราจะทำการปรับสไตล์ให้คุณลูกค้านะครับ คุณลูกค้าจะไปปูหญ้าเองต่อ หรือจะไปทำสวนหินต่ออะไรก็ได้นะครับ แต่โซนฝั่งใดฝั่งหนึ่งเราขอไว้แล้วกัน เพราะว่างานต่อเติมหลังบ้านเนี่ยมันเป็นงานเขาเรียกว่าเป็นงาน hardscape เป็นงานที่ค่อนข้างใช้พื้นที่ค่อนข้างเยอะแล้ววัสดุก่อสร้างแต่ละอันเนี่ยใหญ่ๆทั้งนั้นเลย ไม่ว่าจะเป็นเสาเข็มคุณผู้ชมดูดิเสาเข็มเนี่ยต้นหนึ่งประมาณเมตรห้าสิบแล้วก็ต่ออ่าต่อกันเนี่ยทั้งหมดประมาณสักสิบสองท่อนอ่ะอ่าท่อนหนึ่งเมตรห้าสิบเนาะต่อสิบสองท่อน อันนี้แค่หนึ่งต้นเองนะใช้สิบสองท่อนงั้นจะกองแบบเป็นภูเขาเลยตอนที่มาต่อเสาเข็มและดังนั้นพื้นที่ก็ต้องขออนุญาตนิดหนึ่งคุณผู้ชมและในงานต่อเติมตรงนี้คุณผู้ชมเป็นงานต่อเติมที่เราต่อเติมออกจากมาจากตัวบ้านนะครับ ตรงนี้จะเป็นการต่อเติมห้องทั้งหมดสองห้องคุณผู้ชมจะเป็นห้องน้ำแล้วก็ห้องอเนกประสงค์ หรือเอาง่ายๆเลยก็คือเป็นห้องนอนแม่บ้านนี่เองนะครับ ทางเข้าจะอยู่ทางนี้คุณผู้ชม ซึ่งต้องบอกว่าตรงนี้เนี่ยจะเป็นในส่วนของหลังบ้าน อันนี้คือรั้วบ้าน อันนี้คือผนังที่เราต่อเติมขึ้นมานะครับรั้วบ้านกับผนังเนี่ยตรงนี้เนี่ยจะต้องเว้นตามกฎหมายคืออย่างน้อยคือห้าสิบเซนแต่ตรงนี้เนี่ยดูจากแผ่นกระเบื้องนะ ตรงนี้แผ่นกระเบื้องสี่สิบคูณสี่สิบตรงนี้สิบห้าเซนบวกกันประมาณสักห้าสิบห้าเซนเราเว้นมาประมาณสักห้าสิบห้าเซนเพื่อที่จะลดปัญหาในการที่จะมีปัญหากับเพื่อนบ้านแต่จริงๆแล้ว ถ้าคุยกับเพื่อนบ้านได้คุณจะเว้นกี่เซนเนี่ยผมว่าแทบไม่มีปัญหาเลย เพราะว่ามันอยู่ที่ว่าคนที่รับผลกระทบเนี่ยคือใครอะไรยังไงนะครับอ่ะตรงนี้ห้องนอนห้องนอน ตรงนี้เดินไปเรื่อยตรงนี้เป็นห้องน้ำนะครับอ่ะขวามือผมตรงนี้ห้องน้ำขออนุญาตปิดก่อนยังไม่เฉลย แต่สิ่งที่จะพาไปดูก็คือ ขอพาไปดูห้องครัวไทยก่อนนะครับ จริงๆแล้วเนี่ยห้องครัวไทยเนี่ยผมเคยถ่ายไปแล้วในคลิปที่แล้วนะครับ แต่คลิปนี้อยากพามาดูอีกรอบหนึ่งเผื่อใครสนใจนะครับ ตรงนี้เลยห้องครัวไทยนะครับอาจจะเข้ามายืนอยู่ตรงนี้จะได้เห็นเนาะอ่ะคุณผู้ชมจะได้เห็นเคาน์เตอร์ด้วยนะครับ ต้องบอกได้เลยว่าเคาน์เตอร์ตรงนี้นะครับเป็นเคาน์เตอร์ครัวปูนนะซึ่งจะมีความยาวทั้งหมดเนี่ยประมาณสามเมตรหกสิบโดยส่วนมากแล้วนะครับท่านเจ้าของบ้านเนี่ยก็จะแบ่งฟังก์ชันการใช้สอยแบบอ่าเขาเรียกว่าอะไรตามความเหมาะสมตามที่ตัวเองต้องการนะครับ บางท่านก็เอาซิงค์ล้างจานไว้มุมนี้อ่าไว้มุมนี้ แล้วก็เอาเตาแก๊สไว้มุมนู้น ตรงกลางเป็นที่เตรียมอาหารนะครับ แต่หลังนี้นะครับ เตากับซิงค์นี่คืออยู่ห่างกันพอประมาณ แต่เราจะเพิ่มพื้นที่ของการใส่พวกเครื่องซักผ้าอะไรต่างๆเนี่ยไว้ในช่องนี้ได้เช่นเดียวกันนะครับ ดังนั้นเนี่ยช่องตรงนี้คุณผู้ชมมาดูได้เลย จะมีค่อนข้างมีความสูงระดับหนึ่งแล้วก็สามารถใส่เครื่องซักผ้าลงไปข้างในได้นะครับ มีอุปกรณ์เตรียมให้หมดแล้วเนาะซึ่งตรงนี้จะเป็นเคาน์เตอร์ครัวไทยแบบเปิดโล่งนะ และก็ต้องบอกว่าประตูเนี่ยไม่มีเลยนะครับ อากาศก็จะ flow ถ่ายเทได้ดี ข้อดีคืออากาศถ่ายเทดีทำอาหารได้แบบหนักๆได้ไม่ว่าต้มผัดแกงทอดผัดกระพงกะเพราเนี่ยนะครับเพื่อนบ้านก็จะได้กินไปอีก สามสี่ หลังเลย ดังนั้นเนี่ยตรงนี้เนี่ยผมบอกให้เลยว่าบางท่านกังวลเนาะว่าเดี๋ยวเพื่อนบ้านจะร้องเรียนหรือเปล่าอะไรหรือเปล่าจริงๆแล้วผมว่าไม่นะครับเพราะคนไทยเนี่ยคุ้นชินกินกับอาหารที่เราทานกันประจำอยู่แล้ว แต่ถ้าจะร้องเรียนนั่นก็คือคุณใส่ฮู้ดดูดควันแล้วคุณเอาปล่องเนี่ยไปจ่อบ้านตรงข้ามแบบนี้ไม่โอเคนะครับผมแนะนำว่าเปิดโล่งแบบนี้ส่วนมากไม่ค่อยมีปัญหาหรอกนะอันนี้คือทั้งหมดก็คือครัวไทยนะครับ อีกประเด็นหนึ่งลืมพูดเกี่ยวกับครัวไทยคุณผู้ชมไม่พูดไม่ได้เลยเกี่ยวกับการก่อผนัง บางท่านเนี่ยก่อผนังเป็นอิฐมวลเบานะครับก็คือก่อชนหลังคาไปเลย แต่หลังนี้ใช้เป็นระแนงโป่ง ถามว่ามีโอกาสน้ำซึมไหมเวลายิงระแนงชิดเนี่ยระแนงที่ชิดกันเนี่ยมีโอกาสน้ำซึมบ้างเล็กน้อยถ้าฝนไม่ได้ตกหนักนะนะฮะก็มีซึมบ้างเล็กๆน้อยๆแต่ถ้าตกหนักข้างบนเนี่ยจะสาดเข้ามาเลยเพราะมันเป็นระแนงโป่งคุณผู้ชมเห็นไหมระแนงโป่งหมดเลยตรงเนี้ยต้องบอกให้เลยว่าก็มีข้อดีและข้อเสียนะครับแต่อุปกรณ์ทั้งหมดนะครับแนะนำให้เป็นอุปกรณ์ที่สามารถโดนน้ำได้ไม่ว่าจะเป็นนี่เลยเตาแก๊สต้องโดนน้ำได้ซิงค์ล้างจานโดนได้อยู่แล้วปลั๊กไฟก็ใส่หน้ากากกันน้ำให้เขาหน่อยนี่อ่ะโอเคทุกอย่างก็สามารถใช้งานได้จริงนะครับด้านหลังผมตรงนี้สังเกตไหมว่ามีการเว้นระยะต่างจากผนังห้องครัวผนังห้องครัวเนี่ยแทบติดรั้วเลยแต่ตรงนี้เราเว้นมาห้าสิบเซนติเมตรนะครับห้องด้านหลังตรงนี้เราเริ่มตั้งแต่ห้องน้ำแล้วกันนะครับห้องน้ำเนี่ยฟังก์ชันการใช้งานเป็นยังไงก่อสร้างยังไงตามมาดูได้เลยครับ เดินเข้ามาด้านในนะครับตรงนี้เป็นห้องน้ำนะครับต้องบอกเลยว่าห้องน้ำห้องนี้ฟังก์ชันครบนะฮะเราต้องบอกเลยว่าห้องน้ำบางคนยังไม่ใหญ่เท่านี้เลยอันนี้คือน่าจะเป็นห้องน้ำของเมดหรือของแม่บ้านนะเท่าที่ผมเดานะเพราะว่าห้องนอนจะอยู่ข้างๆกันนะฮะห้องน้ำอันนี้เนี่ยโซนที่ผมว้าวที่สุดคือโซนอาบน้ำนี่แหละโอ้โหต้องบอกเลยว่าสมัยก่อนผมอยู่บ้านนะห้องที่แบบอาบน้ำยังเล็กกว่านี้เลยนะฮะตรงนี้เว้นจากผนังออกมาตรงนี้เนี่ยประมาณเมตรหนึ่งโดยประมาณหนึ่งเมตรซึ่งหนึ่งเมตรเนี่ยเพียงพอแล้วและท่านเจ้าของบ้านก็ drop พื้นลงด้วยพื้นตรงนี้เนี่ยจะ drop ลงต่ำกว่าในส่วนของชักโครกนะฮะอันนี้จะ drop ลงต่ำกว่ามานะแล้วก็ต้องบอกกันเลยว่าท่านเจ้าของบ้านสามารถกั้นกระจกก็ได้เอาผ้าม่านมาใส่ก็ได้นะแล้วก็แยกโซนเปียกแห้งได้เลยแล้วก็ต้องบอกว่าฟังก์ชันตรงนี้คุณผู้ชมก๊อกน้ำทั้งหมดเนี่ยฝังผนังหมดเลยอ่ะมาดูใกล้ๆครับ ฝังผนังยังไงนะครับนี่ออกมาจากผนังเลยผนังเนี่ยเราก่ออิฐมวลเบาขึ้นใหม่ทั้งหมดเลยนะฮะแล้วก็พวก floor drain ต่างๆคุณผู้ชมมาดูในการที่จะตัดกระเบื้องเห็นไหมตัดเข้ามุมเข้าเหลี่ยมเนี่ยนะครับเพื่อให้น้ำมัน drain ลงไปตรงๆเนี่ยอันนี้เราก็ใส่ใจรายละเอียดเพื่อที่จะให้น้ำเนี่ยไม่ขังนะครับเมื่อสักครู่ลอง test น้ำแล้วโอ้โหไหลลงแบบกำลังดีเลยนะฮะแล้วก็ต้องบอกว่าโซนตรงนี้คุณผู้ชมเป็นโซนที่ งานยากนิดนึงนะ เนื่องจากหลังบ้านโดยปกติแล้วเนี่ยจะมีพวกบ่อดักไขมันถังแซสอะไรต่างๆเนี่ยบางจุดนะครับถ้าไปโดนเนี่ยอย่างเช่นตรงนี้เราใส่เป็นฝาสเตนเลสให้นี่เลยอ่ะผมเปิดน้ำล้างให้ก่อนนี่เป็นฝาสเตนเลสนะฮะ สวยงามเลยมี O-ring ล้อมรอบกลิ่นไม่ตีขึ้นมาอย่างแน่นอนนะฮะ ตรงนี้อ่าถ้าเดาก็น่าจะเป็นถังแซสอะไรประมาณนี้นะครับถ้าถังแซสเนี่ยอยู่ใกล้กับชักโครกเนี่ยจะง่ายเลยเพราะว่าจะใช้ถังแซสตัวเดียวกับในบ้านก็ปล่อยลงถังแซสเหมือนกันนะชักโครกตัวนี้เนี่ยนะฮะเราวางให้แบบกำลังพอดีคุณผู้ชมนี่นั่งได้อะไรได้ปั๊บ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 พอดีเลยเห็นไหมอ่าตรงนี้สายฉีดชำระก็มาตามจุดบางท่านถามว่าทำไมตรงนี้ใช้เป็นท่อสีฟ้าจริงๆแล้วเนี่ยเรายังทำไม่เสร็จนะฮะเดี๋ยวเราจะเก็บสีให้แล้วบางท่านถามว่าทำไมไม่ฝังไปในผนังอ๋อต้องบอกให้ก่อนว่าผนังอันนี้เป็นผนังเดิมของตัวบ้านคุณลูกค้านะฮะเราเนี่ยถ้าเราจะฝังไปเราต้องก่อผนังเบิ้ลมาถ้าเบิ้ลมาเนี่ยเราจะเสียพื้นที่ไปอีกประมาณสิบเซนติเมตรนะดังนั้นเนี่ยห้องน้ำเนี่ยโดนบีบจากจากการต่อเติมหลังบ้านที่เว้นจากรั้วมาห้าสิบเซนแล้วดังนั้นถ้าคุณจะก่อผนังด้านตรงนี้เพื่อที่จะซ่อนพวกระบบท่อเนี่ยคุณจะหายไปอีกสิบเซนแล้วฟังก์ชันการใช้งานมันจะเบียดจะอึดอัดมากเนาะบางทีบางสิ่งบางอย่างเนี่ยคุณก็ถือว่ามันเป็นข้อดีแล้วกันในการเดินรอย service ง่ายอะไรง่ายมองเห็นปัญหาได้ง่ายนะครับก็ไม่อยากให้มองว่าเฮ้ยทุกอย่างมันจะต้องเป๊ะเหมือนแบบฝังในผนังเหมือนตรงเนี้ยเนี่ยฝังผนงผนังนะอะไรที่ทำได้ก็ทำอะไรที่มันไปเบียดเบียนการใช้งานเราก็แนะนำลูกค้าแบบตรงไปตรงมาดังนั้นคุณลูกค้าจะได้สิ่งที่มีคุณภาพสูงสุดประโยชน์สูงสุดประสิทธิภาพการใช้งานมากที่สุดเราอยากแนะนำให้แบบนั้นคุณลูกค้าเลือกเองได้เลยนะครับลองมาดูอีกมุมหนึ่งผู้ชมต้องบอกเลยว่ากระเบื้องเนี่ยเราปูกระเบื้องผนังนะครับก็จริงๆแล้วถามว่าปูชนฝ้าอะไรไหมได้แต่บางทีเนี่ยปูชนฝ้าไปแล้วเนี่ยด้วยน้ำหนักของกระเบื้องหรืออะไรก็แล้วแต่เนี่ยนะฮะก็ขึ้นอยู่กับคุณลูกค้าละกันนะครับแต่โครงสร้างเราลงเสาเข็มด้วยไมโครไพล์คุณจะปูชนฝ้าปูอะไรได้หมดเลยแต่ถ้าจะเว้นเอาไว้แบบนี้เป็นสไตล์ก็ได้เช่นเดียวกันนะครับตรงนี้เป็นที่ล้างหน้าเนาะก็จะมีที่ล้างมืออ่างล้างมือเนี่ยโอ้ยน้ำไหลแรงนะครับมีกระจกกระจกอะไรพร้อมก็คือฟังก์ชันการใช้งานครบหมดมีพัดลมดูดอากาศข้างบนให้ด้วยอ่า แล้วต้องบอกว่าฐานรากที่เราใช้เนี่ยเป็นเสาเข็มไมโครไพล์ตลอดทั้งแถบเลยนะฮะไม่ว่าจะเป็นห้องครัวไทยเมื่อสักครู่หรือห้องน้ำตรงนี้หรือต่อไปก็จะเป็นห้องนอน ห้องนอนของแม่บ้านเป็นยังไงตามมาดูครับ เดินออกมาด้านนอกคุณผู้ชมเปิดประตูเข้าไปตรงนี้เป็นห้องนอนของแม่บ้านคุณผู้ชม เป็นห้องนอนที่มีขนาดค่อนข้างแคบนิดนึงแคบจากอะไรนะฮะเดี๋ยวจะอธิบายให้ฟังว่าแคบจากการเว้นระยะจากรั้วเนี่ยมาห้าสิบเซนตามกฎหมายมันก็เลยได้ห้องประมาณนี้ถามว่านอนได้ไหมคนเดียวโอ้โหผมว่าผมหลับได้สบายสบายเลยขายังไงก็ไม่เกินประตูอย่างแน่นอนนะครับถ้านับจากแผ่นกระเบื้องแผ่นสี่สิบเซนนะอ่ะความกว้างเท่าไหร่หนึ่งอ่ะแผ่นเนี้ยหนึ่ง สอง สามเมตรยี่สิบเมตรยี่สิบผมว่านอนได้นะฮะเตียงสามฟุตครึ่งเนี่ยก็ไม่ต่างกันเท่าไหร่หรือถ้าจะเลยออกมาหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า ห้า สี่ ยี่สิบอ่ะสองเมตรจะจบตรงนี้ คนจะนอนไม่เกินตรงประตูอย่างแน่นอนอาจจะจะไม่เกินเส้นนี้และขาก็จะไม่เลยประตูอย่างแน่นอนนะครับตู้เสื้อผ้าสามารถวางมุมนี้ได้เลย อะไรประมาณนี้อ่ะตากล้องหมุนเข้าไปด้านในหน่อยอ่าคุณผู้ชมจะได้เห็นว่าอีกมุมนึง นี่มีพัดลมติดผนังให้ด้วยนะ ใครเป็นแม่บ้านตรงนี้ต้องบอกว่ามีพัดลมให้อะไรให้แล้วเนาะแล้วก็ปลั๊กไฟการใช้งานนี่คืออยู่ในห้องนี้ทั้งหมดเลย บางท่านบอกว่าอุ้ยทำไมเขาอยู่แออัดจังอะไรจัง ถ้าใหญ่เขาอยู่ดีอาจจะต้องให้เขาไปอยู่ในบ้าน ซึ่งมันก็ไม่เหมาะสมอยู่แล้วคุณผู้ชม เพราะว่าในบ้านของเราเนี่ยเราก็อยากได้รับความ private ถูกไหมฮะ และคนที่ซื้อบ้านแบบเดอะซิตี้เนี่ยหลังหนึ่งก็น่าจะ สิบห้า ล้านบวกบวกถึง ยี่สิบ ล้านถึง สามสิบ ล้านเนี่ยแล้วแต่เนื้อที่แล้วแต่ทำเลเนาะเดอะซิตี้เนี่ยเขา สิบห้า บวกอยู่แล้ว ดังนั้น สิบห้า ล้านบวกเนี่ยผมบอกเลยว่าคนที่มีกำลังจ่ายเท่านี้ต้องมีกำลังจ่ายเรื่องของการจ้างแม่บ้านอย่างแน่นอน ใครที่จ้างแม่บ้านเนี่ยผมเนี่ยจ้างแม่บ้านประจำเนาะไม่ว่าจะเป็นกวาดถูบ้านนะฮะหรือจะไม่ว่าจะเป็นการซักเสื้อผ้ารีดผ้าก็คือ แบ่งเบาเราได้เยอะ เราจ้างอย่างผมจ้างแม่บ้านชาวชาวเมียนมาแต่พูดไทยได้นะผมจ้างแม่บ้านเดือนละ รวมเบ็ดเสร็จอะหมื่นห้าถึงหมื่นเจ็ดอะแล้วแต่เดือนบางเดือนก็อาจจะสองหมื่นผมอาจจะให้ทิปไป ซึ่งผมจ้างราคาสูง แล้วเขาก็อยากอยู่กับเราเขาก็ทำให้เราเต็มที่ เราไม่ต้องไปปวดหัวเรื่องหลังบ้านเลยอ่าผ้าไม่ได้ซักนู่นนี่นั่นบ้านไม่สะอาดตรงนั้นเราตัดไปได้เลย เราแค่ไปทำงาน เอารายได้ส่วนหนึ่ง หักเป็นเปอร์เซ็นต์ผมคิดว่าไม่น่าจะเกิน สิบเปอร์เซ็นต์น่ะเอามาแบ่งให้เป็นเงินเดือนแม่บ้าน คุณจะสบายขึ้นเยอะ คุณจะได้พักผ่อนอย่างเต็มตัว และที่สำคัญก็คือบางที ถ้าให้แม่บ้านอยู่ในบ้านอาจจะไม่เป็นความเป็นส่วนตัว แต่ถ้าต่อเติมให้เขาอยู่หลังบ้านแบบนี้ ผมว่าตอบโจทย์ และลูกค้าเดอะซิตี้เราหลายหลัง ไม่ว่าจะเป็นเดอะซิตี้หรือจะเป็นโครงการใหญ่ๆนะฮะถ้าเป็นแลนด์เฮาส์เนี่ยนันทวันรัตดาวันเนี่ยจ้างเราต่อเติมแบบอย่างเงี้ยประจำหรือจะเป็นของแสนสิริแล้วไปพวกแบบเศรษฐสิรินะฮะนาราสิริอะไรประมาณนี้เป็นแบรนด์บนๆเนี่ยเขาก็ทำห้องแม่บ้านเอาไว้แยกต่างหากนะครับแบรนด์อื่นๆที่ไม่ได้พูดไปต้องขออภัยด้วยนะฮะบางทีผมพูดสดๆนะฮะบางทีก็แบบอาจจะเก็บข้อมูลได้ไม่ครบเนาะอ่ะเดินมาตรงนี้อาจจะไม่มาอากาศ flow สบายๆรางน้ำของเราเนี่ยเป็นรางน้ำสแตนเลสด้วย ต้องบอกว่ายังไม่เสร็จนะฮะ <laughs> งานตรงนี้ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ เองนะเหลือติดตั้งอุปกรณ์เหลือทำความสะอาดเนาะอันนี้ก็พามาดูสดๆเลยเพราะส่วนมากเนี่ยเวลาผมส่งมอบงานแล้วเนี่ยผมจะแบบมาถ่ายไม่ทันเพราะคิวผมก็แน่นคิวลูกค้าก็อยากจะย้ายเข้ามาอยู่แล้ว ดังนั้นหน้างานมันก็จะ real ๆแบบนี้แหละคุณผู้ชม ผมว่าเอาความจริงมาคุยกันดีกว่า เราไม่ต้องเซตฉากจัดฉากอะไรมากมาย เอาแบบนี้มาคุยกันเลยนะฮะใครอยากต่อเติมบ้าน add ไลน์ของเราได้เลยหรือโทรมาที่เบอร์ ศูนย์ แปด แปด หนึ่ง ศูนย์ สี่ สี่ แปด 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 ตอนนี้ผมกำลังจะหาตัวแทนมาถ่ายคลิปกับผมอยู่ คุณผู้ชมช่วยคิดหน่อยสิว่าผมควรทำยังไง เพราะว่าตอนนี้เนี่ยผมทำหลายธุรกิจมากนะฮะอีกธุรกิจหนึ่งที่ผมรู้สึกว่ากำลังมาแล้วก็สาขาแรก success แล้วนั่นก็คือธุรกิจปิ้งย่างนะครับก็คือเป็นอาหารปิ้งย่างเกาหลีบุฟเฟ่ราคาเริ่มต้นแค่ สองหนึ่งเก้า เองเปิดแถวศาลายา ตอนนี้ลูกค้าต่อคิวเต็มไปหมดเลย ไม่ว่าจะเปิดตอนกี่โมงลูกค้าก็เข้ามาอย่างหนาแน่นต้องขอบคุณคุณลูกค้าอย่างมากๆเลย แล้วก็ เอฟ ซี ที่เป็นสอแสงทองเนี่ยนะฮะเขาไปอุดหนุนหลายต่อหลายท่านนะฮะบางทีเจอผมผมก็แบบเขินจริงๆ เรามาในการสวมมงกุฎเป็น อ่าเป็นเจ้าของร้านนะฮะไม่ได้เป็นผู้รับเหมาเนาะบางทีเราก็ทำตัวแปลกๆนะบางทีเราก็ทำตัวไม่ถูกนะก็ต้องขอโอกาสขอความเมตตาจากคุณผู้ชมด้วยละกันอย่าลืมไปอุดหนุนนะครับอ่าฝากไว้อ่าคลิปนี้ก็เพียงเท่านี้ละกันขอบคุณมากๆเลยครับสวัสดีครับ